นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชีวิตังพยาธิงกาโรจะกายะเทโหจะยากติง อิมัสสะธัมมปริยายัสสะอโทสาทายสมันเตหิสกจังธัมโมโสตโป ติ เอาญาติโยมมามือลงนะนั่งสบายๆขอกราบคารวะหลวงปู่ที่เคารพ แต่ขอญาติธรรมทุกท่านทุกคน อาตมา มา ขึ้นธรรมะแต่สั่นเหมือนกันนะ พอเห็นหลวงปู่ท่านก็มานั่งอยู่ด้วยแล้วก็ ญาติโยมเยอะไม่เคยเห็นเยอะวะเนี่ย พอเยอะๆเข้ากันมันรู้จะปวดบอกยังไงบอกไม่ถูกเลย ก็มาจากลพบุรีนะโยมนะเมืองลพบุรี เมืองลิงเห็นมันก็กลัวเหมือนกันนะกลัวมาขึ้นธรรมะกลัว ก็ไม่เป็นไรเราก็มานี่มาด้วยความเคารพในหลวงปู่ท่อน เพราะอาตมาคุ้นเคยผูกพันอยู่กับหลวงปู่ท่อนมาเป็นเวลาระยะการพอสมควร50 ปีได้เลยโยมอยู่กับหลวงปู่ท่อนมา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 เปิดแรกๆมาอยู่กับหลวงปู่ท่อนมาที่วัดเลหลง วัด ศรีสุทธาวาสแล้วก็ มาอยู่กับหลวงปู่ที่ วัดเลหลงแล้วก็มากราบคารวะหลวงปู่ท่อนที่วัดศรีอภัยวันเนี่ย มาแรกๆก็เห็นหลวงปู่ท่านที่มีศรัทธาเลื่อมใสในหลวงปู่ท่อนจริงๆก็ ตอนที่ฟังท่านสวดปาฏิโมกข์ หลวงปู่ท่อนเนี่ยเป็นพระที่ มีชุ่มเสียงไพเราะมากๆว่าสวดปาฏิโมกข์ไพเราะสวดนาคก็ไพเราะ แล้วก็เทศธรรมะก็มีความไพเราะเจ็บเจียดจับใจหลายอย่างหลายประการ ที่ อาตมาได้ยินได้ฟังจากท่าน ก็ติดตามท่านมาตลอดเวลาไม่ว่าท่านจะไปที่บ้านไหนเมืองไหนไปวัดอะไร ก็ไปฟังไป ดูแลดูใกล้ชิดของท่านอยู่พอสมควร แต่ว่าที่เมืองเลยเนี่ยก็มาตามกาลเวลาที่พอจะมาได้ แต่ที่ตามกับหลวงปู่ท่อนมา เมื่อเผาศพหลวงปู่บุญเพ็งที่วัดถ้ำกองเพลเสร็จปุ๊บกลับลงไปวัดที่ลพบุรี ก็ได้ข่าวว่าหลวงปู่ละขันละธาตุละขันก็รีบกระดีกระจอไปที่วัดป่ามณีการจังหวัดนนทบุรี ไป กราบคารวะศพของหลวงปู่ ก็เรียกเหตุความเป็นมาความผูกพันในความเป็นอยู่ของหลวงปู่ หลวงปู่ท่านมีเมตตาจิตเมตตาธรรม ท่านทำอะไรท่านก็อย่างที่โยมสวด สารพันยาบางทีเนี่ยแหละว่าไม่เลี่ยงไม่รีบ ไม่เลี่ยงไม่รีบไม่เคร่งไม่เครียดนะเนาะท่านก็ทำไปเรื่อยๆท่านแต่ว่าธรรมะของท่านเนี่ยมีความไพเราะจากจิตจับใจ ซึ่งจะหายากมากในยุคปัจจุบันนี้ ที่จะมีอัธยาศัย เมตตาจิตเหมือนหลวงปู่ พอหลวงปู่เนี่ยท่านมีเมตตาจิตกับทุกญาติทุกโยมกับพระหนุ่มเณรน้อย ทุกคนทุกแห่ง ท่านมีความเมตตาธรรม ท่านเคยแสดงธรรมให้อาตมาฟังเรื่องชีวิตจริงๆอ่ะเนาะท่านก็เอาคาถาที่อาตมายกขึ้นมาเนี่ยแหละมาเป็นบทตั้งบทเรียนให้มาสอนอาตมาเป็นพิเศษอยู่คือวันหนึ่งท่านไป ธุระที่กรุงเทพกลับมารถท่านหมด คาดหมด มาจอดที่ลำนาลาย ท่านก็แวะไปที่วัดครับไปเทศอาตมาฟังบอกท่านวัด คนเราเนี่ย อะไรมันก็ดีหมดหรอกความรู้เนี่ยมันดีก็ไม่ดีหมดทุกอย่างทุกคนเรียนรู้กันหมดละ ความรู้ได้ปริญญาโทปริญญาเอกโดยเฉพาะที่เมืองเลยเนี่ยมีการศึกษาที่ดีมากมีครูบาอาจารย์ที่เป็นมหาปริญญาธรรม ระดับสูงๆท่านก็เล่าให้ฟังก็หลวงปู่ศรีจันทร์เนี่ยเป็นองค์หนึ่งแหละที่มีการศึกษาสูงแล้วก็เป็นพระที่ มีคุณธรรมสูงมากหลวงปู่ศรีจันทร์ซึ่งอาตมามา พบมากราบหลวงปู่ครั้งแรกที่วัดเลหลงปี 2510 สมัยนั้นวัดเลหลงยังไม่มีสะพานข้ามไป ยังลำบากอยู่กลางเกาะเป็นวัดที่อยู่กลางเกาะแต่หลวงปู่ท่อนที่แวะหาอาตมาวันนั้นท่านก็เทศอาตมาฟังเรื่องชีวิตของเราเนี่ย มันมีคนเรามันมีความรู้มากๆแต่ว่ามันขาดจริยธรรม วิชามีแต่จรณะมันไม่ค่อยปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมไม่ว่าจะเป็นพระหนุ่มเณรน้อย เรื่องจรณะการประพฤติข้อปฏิบัติเนี่ยรู้สึกว่าย่อหย่อนมากๆเพราะว่า มันไม่นึกถึงสภาพความเป็นจริง ความเป็นจริงของชีวิตมันนึกแต่ความสนุกสนานล่าเริงความที่โลกมัน พัฒนาไปไกล โลกมันเป็นโลกาภิวัตน์ท่านว่าอย่างนั้นนะคนเรามันรู้มากแต่ว่า จริยธรรมคุณธรรมมันไม่ค่อยปรากฏ แล้วก็ท่านปรารภเรื่องชีวิต ชีวิตของเราน่ะมันมีจำกัดไม่จำนวนไม่มากอยู่ไม่นาน เพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่ใครหอนรู้กำหนดการ เพียงแต่จะประมาณเร็วได้ช้าก่อนหน้าหลังความตายบ่เลือกหน้า เราจะมองเห็นสภาพของหลวงปู่เนี่ยท่านอยู่มาแค่89 ปี89 90 ปีนั่นแหละวัด90 ปีอาตมาก็มาที่นี่เหมือนกัน ชีวิตของหลวงปู่ให้เราเห็นเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างเป็นสิ่งที่ปรากฏชัดเจนว่าชีวิตอยู่ไม่นาน ชีวิตนี้น้อยนักอยู่ไม่กี่ปีก็เราก็ ละทิ้งไปแล้ว อยู่ตั้ง ตั้ง 80-90 ปีเนี่ยโยมซื้อรถมาคันหนึ่งโยมใช้ไม่ถึง 80-90 ปีเลยโยมก็ทิ้งไว้แล้วเพราะมันเสื่อมสภาพไปไม่ไหวโยมก็ทิ้งหลวงปู่ท่านก็ไม่ไหวท่านก็ทิ้งเหมือนกันถ้าว่าละธาตุละขันธ์ไป ชีวิตความเป็นอยู่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครกำหนดได้ว่าจะอยู่ยาวนานแค่ไหนท่านสอนอาตมาว่าอย่าประมาทในชีวิตเพราะชีวิตเนี่ยแปลว่าไม่แน่นอน มันไม่แน่นอนมันจะจากเราไปเมื่อไหร่มันจะทิ้งเมื่อไหร่มันทิ้งไม่ได้ เพราะว่าเราก็รู้กันทุกท่านทุกคนว่า ชีวิตเขาเนี่ยอยู่ในโลกนี้เพียงเรามาอาศัยร่างอยู่ ไม่กี่วันแล้วเราก็จากไปอย่าประมาทนะให้ภาวนาให้ภาวนามากๆเร่งภาวนารีบไปให้เรียบเข้าชีวิตเรามันเหลือน้อยท่านว่าอย่างนั้นท่านเตือนอาตมาแล้วก็ ในเมื่อเรามีชีวิตเป็นอยู่เนี่ย มันก็อยู่ยากอยู่เย็นแล้วญาติโยมทุกคนก็รู้กันอยู่ว่ามันอยู่ยากนะ มีธาตุขันธ์อยู่ต้องประคองว่าเมื่อใด มันประคองอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งนะไม่รู้มันจะเจ็บไข้เมื่อใด พยาธิกับว่าโรคภัยไข้เจ็บนะมันไม่มีกำหนดได้ไม่มีใครรู้ได้ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่มันจะเป็นมากเป็นน้อยรักษาหายไม่หาย ยาดีพิเศษพิโสยังไงมันก็รักษาไม่ได้หรอกรักษาไม่ รักษาธาตุขันธ์นี้ไว้ไม่ได้ ในสมัยพุทธกาลท่านบอกว่าในสมัยก่อนโน้นนะมีฤาษี ห้าฤาษีไปเพียนอยู่ในป่า ฤาษีแต่ละองค์เนี่ยแต่ละตนก็ไม่อยากตาย ชีวิตของฤาษีอยู่ในป่าเนี่ยเขาค้นหายาวิเศษวิโสทุกชนิดว่าใครมียาวิเศษมียาอะไรดีบ้าง ยาสมุนไพรต่างๆเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปเนี่ยเราว่าพวกยาสมุนไพรฤาษีแต่ละคนเนี่ยลองให้หาบรูที่ว่าใครจะเห็นว่ายาอะไรที่ดีที่สุดให้หามาคนละหนึ่งอย่าง แล้วเอามาผสมเป็นตัวยาขึ้นมาแล้วกินดูมันจะตายไหม ฤาษีทั้งหมดทุกฤาษีทั้งห้าฤาษี ค้นมาเนี่ยว่าแต่ละคนก็ว่ายาวิเศษ ไอ้จะเป็น ขิงก็ดีจะเป็นไพรก็ดีเป็นกระชายก็ดี จะเป็นไอ้บัญญาเบญจกุลทั้งห้าอย่างเนี่ยแปลว่าเป็นยาที่ดีที่สุดแต่ถามว่าผสมแล้วเป็นยากินแล้วตายไหมตาย ก็บอกว่าเพราะฉะนั้นยาทุกชนิดก็เป็นได้เพียงว่ากินแล้วบรรเทาเท่านั้นเองกินแล้วไม่ให้ตายไม่มีในโลก ท่านก็หลวงพ่อทอดกันเลยบอกว่าพยาทิงพยาธิที่เกิดมาตัวเราเนี่ยมันไม่มียาที่จะรักษาได้หรอกจะผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเปลี่ยนอวัยวะเปลี่ยนอะไรในเพราะแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเก่งวิเศษวิโสยังไงก็หนีไม่พ้นคำว่าตาย คำว่าอยู่ไม่ได้ต้องตายแน่ๆถ้าก็สอนอาตมาไปจุดเนี่ยอาตมาจริงๆนะเพราะช่วงนั้นอาตมาก็ทำยาอยู่เหมือนกันอาตมาก็เป็นลูกบุญธรรมของหมอยาโบราณ ไปหาขูดไพรต่างๆไปหาขูดว่านขูดอะไรต่างๆ ทั่วประเทศขูดมาผสมกันแล้วกินแล้วก็เท่านั้นแหละคนกินแล้วก็ต้องไปหาหมอสุดท้ายก็ไปหาโรงพยาบาลเหมือนเก่าเลยเลิกทำเลย เลิกทำมีอะไรก็ไปหาโรงพยาบาลเนาะ ไปหาโรงพยาบาลเถอะเพราะว่ายาขอหมอซื้อเนี่ยไม่ไหวขุดในป่าได้เขาตายแน่ ตายแล้วก็ให้กินเท่าไหร่ก็ต้องไปหาหมอสุดท้ายก็หาเงินไปส่งโรงพยาบาลเท่าเขาอาตมาได้เลิกทำยาสมุนไพรเลย นะเพราะเหตุนั้นอาตมาไม่ทำเพราะพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันยังไงก็มันก็ต้องป่วยต้องเจ็บต้องตายอยู่แล้วไม่มียาอะไรไม่ได้เมื่อปีที่แล้วอาตมาไปที่อเมริกาเนาะไป ได้ยินข่าวว่าข่าวหนึ่งว่า มีแพทย์โรงพยาบาลมีแพทย์คนหนึ่งที่อเมริกาว่าเก่งที่สุดรักษาธาตุขันธ์ไว้ให้อยู่ได้เป็น100 ปีก็ได้ เขามีเศรษฐีเองเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเก่งจริงๆ เอาจะกองทุนให้ไป20,000 ล้านบาท ในเวลา3 ปีให้ค้นหาดู ว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่กินแล้วไม่ตายทำแล้วไม่ตายจะผ่าตัดเปลี่ยนอะไรก็ได้ จะเปลี่ยนหัวใจจะเปลี่ยนตับเปลี่ยนปอดเปลี่ยนอวัยวะ32 ประการเนี่ยเปลี่ยนได้หมด กินแล้วไม่ให้ตายอย่างเดียวมันไปค้นอยู่2 ปีปรากฏว่าค้นไปค้นมามันเกิน 20,000 ล้านไปคืน เศรษฐี เศรษฐีเราบอกว่า มันสัจธรรมของพระพุทธเจ้าตรัสไว้แน่นอน ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลย เพราะว่าคนเราเกิดแก่เจ็บตายเท่านั้นมีความตายไปได้สุดเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยเราก็ประคองกันไปประคองประคองเพื่อจะสร้างบารมีเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีเกิดมาเพื่อที่จะ ข้ามพ้นจากวัฏฏะ ข้ามพ้นจากวัฏฏะไปในภพนี้ไม่พ้นก็อีกสักสามภพ สามภพไปพ้นก็ให้เกิน7 ภพกันแล้วกัน แต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสคาถาว่าเอกพิเชน ภพเดียวโกลังโกละสามภพสัตตกตุปรมะให้ใหญ่เกิน7 ชาติเราก็บำเพ็ญเพียรไปหลวงปู่ทอดท่านบอกว่าเราเนี่ยพยายามที่สุดแล้วนะ เราก็คิดว่าเราจะข้ามพ้นให้ได้ในภพนี้ชาตินี้ท่านก็บอกอาตมา แต่ว่าจะพ้นได้ไม่ได้อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าท่านปรารภให้อาตมาฟัง นี่ประการสองคือพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วย และประการสามก็คือกาละเวลา กาละกาโลจะนะกาลากาโลกาละแปลว่าเวลา เวลาที่เราจะอยู่ในโลกนี้เราอยู่นานแค่ไหนไม่รู้ จะบอกไม่ได้ว่าเราอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปี เพราะว่ามันไม่ได้บอกเวลาไว้ว่าเราจะไปเวลาไหน คนเราเนี่ยไม่มีกำหนดรู้ได้ว่าจะไปเวลาไหนไปเมื่อไหร่ ไปเสาเช้าไปเสาเช้าไปเที่ยงมันบอกไม่ได้เลยหรือใครกำหนดรู้ได้บ้างก็อาจบอกอาตมาด้วยเด้อ เพราะว่าอาตมาเนี่ยยอมรับว่าอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านบอกว่ากาละเวลา เวลามันจะไปเวลามันจะจากทิ้งร่างนี้ไปมันไปเมื่อไหร่มันไม่บอกไว้ นี่ประการสามประการสี่ได้บอกว่ากายเทโห กายเทโหคือที่ทิ้งร่าง ที่ทิ้งร่างหลวงพ่อหลวงปู่ท่อนท่านอยู่วัดศรีอภัยวันเนาะ ท่านก็ไปป่วยโรงพยาบาลวิชัยยุทธหลายเดือน แล้วก็สุดท้ายท่านก็ไปท่านอาจารย์สาครได้ไปป่วยที่เอาไปดูแลรักษาไว้ที่วัดป่ามณีการท่านก็อยู่นั่นหลายเดือนเหมือนกันท่านก็ไม่รู้จะทิ้งร่างที่ไหนจะกลับมาทิ้งไปที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธหรือจะทิ้งไปวัดป่ามณีการหรือจะกลับมาวัดศรีอภัยวันท่านก็บอกไม่ได้ ท่านก็บอกไม่มีกำหนดว่าท่านจะทิ้งที่ไหนสุดท้ายท่านก็ไปทิ้งที่ โรงพยาบาลวิชัยยุทธ ดีที่ทิ้งร่าง คนเราปลูกบ้าน100 ล้านไม่ใช่ว่าจะได้นอนตายที่บ้านนะโยมนะ บางทีก็ไม่รู้ว่าไปตายที่ตรงไหนแต่มาเดินทางมาเนี่ยกลางตายกลางถนนก็มี ว่าเกิดอุบัติเหตุกลางถนนก็มีตกเครื่องบินไปหมอไปนอนลำก็มีแต่เมื่อ 2-3 วันเนี่ยเรือล่มที่ภูเก็ต ตายเป็นเบื่อในทะเลก็มีเพราะฉะนั้นที่ทิ้งร่างเราไม่สามารถจะรู้ได้เรียกว่าพระพุทธเจ้าตรัสคาถาว่ากายเทโหที่ทิ้งร่างไม่มีใครจะทิ้งไม่รู้ไม่ใครจะรู้ว่าจะไปทิ้งที่ไหนพวกเรานั่งอยู่ที่ดูท่านทุกท่านทุกคนเนี่ยนะ เราไม่มีใครรู้ได้ว่าเราจะกลับบ้านถึงบ้านหรือเปล่าเราจะทิ้งไว้ที่ไหนชีวิตเราก็มีเท่านี้เอง มีชีวิตอยู่เท่านี้ไม่ได้มีมากมายแก่กองเลย มีอยู่แค่มีลมหายใจอยู่เท่านั้นแหละที่เรายังมีเรื่องมีราวกันอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเรามีลม เราหมดลมเมื่อไหร่เหมือนหลวงพ่อท่อนเนี่ยหมดเรื่องเลย ถ้ายังไม่หมดลมไม่เรื่องแน่ เรื่องมากเรื่องน้อยเรื่องกี่ปาฐะสเปเฮระไม่รู้ แต่ว่าถ้ามีลมอยู่มีเรื่องหมดลมเมื่อไหร่ก็หมดเรื่อง หลวงปู่ท่อนท่านสบายแล้วหลับสบายแล้ว ท่านหลับสบายท่านไม่หมดลมแล้วหมดเรื่องทิ้งธาตุไปแล้วนะเรียกว่าเตสังวูปัสโบสโข ท่านดับแล้วท่านสบายแล้วอย่างพวกเราได้จะต้องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ในสังสารวัฏอยู่ ท่องเที่ยวไปอีกมันภพกี่ภพกี่ชาติกี่วันกี่เดือนไม่สามารถจะบอกได้ แต่ที่แน่ๆที่เราจะ พอจะเข้าใจพอจะรู้ได้ในปัจจุบันนั่นก็คือคำว่า คติทางไป ทางไปของพวกเราเนี่ยมีสองทางเราเลือกเอา เลือกได้ตอนนี้เลือกตอนที่เรามานั่งอยู่ที่เราไปลมอยู่ตอนเนี้ย เราจะไปทิ้งลมเราเนี่ยนะเรามีลมยัง มีอานาปายังมีปานะลมเข้าลมออกกันเนี่ย อัสสาสะปัสสาสะลมเรายังมีอยู่เนี่ยเราเลือกได้ ในคำว่าเข้าคติทางไป คือไปดีกับไปดีกับไปชั่ว สุคติทุคติเท่านั้นเอง เลือกเอาตอนนี้ญาติโยมทุกคนทุกท่านเลือกเอาแต่ว่าที่เนี่ยแต่ว่าเข้าใจว่าญาติโยมเลือกแล้ว ที่เขามานั่งอยู่ตรงนี้ภาวนาอยู่ ฟังเทศฟังธรรมฟังอาตมาฝอยอยู่ตรงเนี้ยเข้าใจว่าโยมเลือกแล้วล่ะว่าตรงนี้ดีที่สุดนะทางดีที่สุดคือว่าทางแล้วครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า ให้ภาวนาทานศีลภาวนา ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีหรือบารมี10 ประการก็ดี ตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี โยมเลือกเอาตรงนี้เลือกเอาถ้าหากว่าโยมเลือกได้โยมก็ปฏิบัติเอาหลวงปู่ท่านสอนได้หมดแล้ว ท่านสอนได้หมดแล้วว่าสุปฏิปันโนทำยังไง หลวงปู่ท่านสอนอาตมาเมื่อกันนะว่าไอ้หลวงท่านบอกว่าหลวงปู่ชอบสอนท่านมา ท่านบอกรักษาศีลห้าบอกไม่ได้นะถ้าศีลห้ารักษาไม่ได้เอาแค่ศีลสามก็พอ ญาติโยมเมื่อกี้รับศีลห้าเนาะ ถ้าศีลห้าไม่ได้ก็เอาแค่ศีลสาม ศีลสามมีอะไรบ้างหลวงปู่ก็ศีลปากท่านบอกว่าเอาศีลปากข้อหนึ่ง ศีลกายข้อหนึ่งกับศีลใจข้อหนึ่งแต่อาตมาบอกถ้าสามข้อเนี่ยหมดเลย ครอบจักรวาลเลย สามข้อเนี่ยถ้าศีลกายก็ดี กายไม่ฆ่าสัตว์กายไม่ลักทรัพย์กายไม่ประพฤติผิดในกามก็เป็นศีลกายศีลวาจา ศีลวาจาก็ไม่พูดผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงศีลวาจาก็พูดแต่วาจาไพเราะพูดแต่วาจาที่เป็นสุภาษิตอะไรวาจาที่เป็นสุภาษิตโยมก็พูดเอาที่พูดสิ่งที่ดีๆเนี่ย อนุปวาโดอนุปคาโตก็ไม่พูดกล่าวร้ายว่าร้ายใครน่ะเป็นวาจาสุภาษิตเขาคิดเอาตรงเนี้ย ว่าถ้าศีลกายศีลวาจาแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือศีลใจ ศีลใจเนี่ยเราห้ามใจเราให้ได้ ถ้าเรามีภาวนากันทุกคนเชื่อหลวงปู่ เชื่อคุณของหลวงปู่ว่าท่านสอนให้พวกเรา มีใจที่เข้าสู่ธรรม มีใจที่รักษาธรรมได้ ใจไม่มีอคติเข้าข้างตัวเอง อาตมาก็เชื่อว่า1,000,000%ว่าถ้าศีลใจบริสุทธิ์ศีลอื่นก็บริสุทธิ์หมด เพราะใจเป็นตัวสั่งบงการทั้งหมดออกไป อย่างที่เรารู้ๆกันว่าหาทัสสะเสดสีวาจาเนี่ย วาจาเช่นเดียวกับใจ ถ้าใจออกมาดี ทุกอย่างก็ดี ถ้าใจคิดอกุศลทางอื่นก็เป็นอกุศลหมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างตั้งไว้ที่ใจ นี่ประการทั้งหมดทั้งมวลที่อาตมาได้ฟังจากหลวงปู่เล่าให้ฟังมา ท่านที่ไปหาที่ท่านหลงไม่ใช่ท่านหลงเราด้วยรถท่านเสียแล้วก็ไปหาอาตมาแล้วก็เล่าให้ฟังตรงนี้ว่า ไอ้ห้าข้อเนี่ยทุกคนรู้แต่ทุกคนก็ฟังปฏิบัติไม่ได้จะเข้าไปถึงให้พยายาม ปฏิบัติพยายามเร่งความเพียรพยายามภาวนาให้มากๆท่านสอนอาจารย์อาตมาไว้อาตมาได้จำคติห้าข้อนี่แหละมาเล่าให้ญาติโยมฟัง มาให้ญาติโยมทั้งหมดทั้งเราฟังในวันนี้เพื่อว่าจะได้เป็นอุบายหาข้อจุดให้กับตัวเองว่าจะทำไงพอพยานหลักฐานปรากฏชัดเจนที่หลวงปู่ท่านนอนอยู่ในตู้นอนอยู่ใน ด้านเบื้องหน้าเราเนี่ยให้เราได้เห็นอยู่เนี่ยว่าเป็นสักขีพยานว่าชีวิตเราในที่สุดก็มีความตายอยู่ แม้เราจะสวดกันทุกวันทุกวันว่าชราธัมโมหิเรามีความแก่เป็นธรรมดาพระยาที่งานที่ติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มรณะธัมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดา สัพเพเหเมปิเยเหมนาเปเหนานาภโววินาภโว เราจะต้องพัดพรากเราจะต้องละเว้นเราจะต้องทิ้งทุกอย่างไป ทุกอย่างเราจะต้องเป็นอย่างนั้นทุกชีวิตทุกชีวิตอย่างนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เรา ที่จะติดตามเราไปก็คือกรรม เรียกว่ากรรมกรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุเนี่ยนี่กรรมตัวเนี้ย พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้มาก็สอนเรื่องกรรมของสัตว์นี่แหละให้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเนี่ยถ้าเรากรรมดีก็ได้รับผลดีกรรมชั่วได้รับผลชั่ว กัลยาณังวาปาปะกังวาที่ท่านเราสวดกัน ที่เราใส่เรียกเราเข้าจำกัน เราเข้าจำไปได้ว่าเราจำได้หมายรู้แต่ว่าเข้าใจหรือเปล่าเท่านั้นเองอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจไหมในขณะที่เราเข้าจำก็ได้ ท่านสอนให้เราให้จำก็ได้จำมาเพื่อจะเอามาภาวนามาปฏิบัติเนี่ยแต่เราก็ต้องให้เข้าไปถึงใจเราด้วยว่าเราเชื่อจริงๆว่ากรรมของสัตว์โลกเป็นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมของสัตว์โลกเป็นอย่างนี้จริงๆนะไม่ใช่ว่าอะไรจะเกิดก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นแหละนี่อาตมาก็ ต้องเอามาเราเล็กๆน้อยๆที่จำมาจากหลวงปู่มาเล่าให้ญาติโยมฟังด้วยความเคารพศรัทธาในคุณบารมีหลวงปู่ที่ท่านเมตตาสอนอาตมา แล้วก็ท่านเอามา เน้นใน เรื่องการข้อปฏิบัติ หมั่นเดินจงกรมหมั่นภาวนาหมั่นปฏิบัติการปฏิบัตินี่เร่งก็ไม่ได้เรียบก็ไม่ได้ต้องทำไปเรื่อยๆเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ไอ้อิทธิบาทธรรมทั้งสี่เนี่ยมันไม่มีใครเร่งใคร มันไม่มีใครเรียบใครมันต้องค่อยๆทำไปด้วยอิทธิบาทธรรม อิทธิบาทก็คือฉันทะความพอใจเนี่ยศรัทธาต้องมีศรัทธาก่อนศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ต้องมี4 5 6ข้อนี่แหละมีศรัทธามีวิริยะมีศรัทธาอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีวิริยะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิสุดท้ายก็มีปัญญา ปัญญาท่านสอนเรื่องสอนพระ สอนไว้ในไตรสิกขาว่าศีลสมาธิปัญญา ให้มีศีลด้วยมีสมาธิด้วยมีปัญญาด้วยอย่างญาติโกโยติกาทั้งหลายเนี่ยท่านก็สอนหลักง่ายๆว่าทาน ให้มีทานบารมีทานเป็นเบื้องต้น ทานบารมีศีลบารมีแล้วก็ภาวนา ทานศีลภาวนาเนี่ยเข้าใจกันทุกคนจำได้ทุกคนแต่ข้อปฏิบัติต่างๆอยู่ที่เราเท่านั้นที่ตั้งใจเอา ความรู้มีเท่ากันแต่การสร้างบารมีการปฏิบัติอยู่ที่เราแต่ละคน พระพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ทั้งปู่ทอดนั่นก็เป็นแต่เพียงผู้นำมา จดจำมาแล้วก็มาสั่งสอนพวกเราและพวกเราก็ยึดเอาปฏิบัติข้อปฏิบัตินี้ไว้ปฏิบัติตามท่านเนี่ยแค่นี้แหละเท่าก็พอไม่ต้องมากหรอกไม่ต้อง คือบารมีเราเนี่ยเราค่อยๆสั่งสมเรียกว่าสั่งสมทศบารมีธรรมบำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่บ่มอินทรีย์ให้แก่โดยการ บ่มอินทรีย์คืออินทรีย์เราอินทรีย์คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยเราค่อยๆบ่มค่อยๆเพาะค่อยๆโตขึ้น เมื่อเราปลูกแล้วเราดูแลรักษาดีแล้วในที่สุดเขาจะ ออกให้ผลเองเหมือนกับเยี่ยงกับหลวงปู่ที่ทำมา หลวงปู่ที่ท่านทำให้เราดูเนี่ยทำให้เราดูอยู่ให้เราเห็นสอนให้พวกเราปฏิบัติให้เป็นเนี่ย ท่านก็พยายามทุกวิธีทางให้เราท่านไม่ได้เคย มีอคติกับลูกศิษย์ลูกหาใดๆทั้งสิ้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งท่านพยายามที่จะ อยู่กับลูกศิษย์ทุกๆท่านทุกคนสอนให้เป็นอยู่ให้เห็นสอนให้เป็นน่ะท่านก็ทำอย่างนี้มาก็ขอพวกฝากคติธรรมที่อาตมาได้รับจากหลวงปู่ มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมา บอกให้ญาติโยมได้เข้าใจว่าอาตมาก็เหมือนกับญาติโยมแหละผูกพันกับหลวงปู่มาเหมือนกัน ญาติโยมก็ผูกพันกับหลวงปู่มาอาตมาก็ผูกพันกับหลวงปู่มาข้อปฏิบัติใดๆที่หลวงปู่สั่งสอนเราก็ขอให้นำไปประพฤติปฏิบัติขอให้นำไป อย่าจำแล้วก็นำไปปฏิบัติตามถ้าไม่ปฏิบัติตามสอนเท่าไงก็เท่านั้นนะโยมอาคาตโลตถาคตาเนี่ยนะพระพุทธเจ้าสอนยังไงถ้าไม่ปฏิบัติตามก็เท่านั้นแหละ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็ขอให้ปฏิบัติตามเมื่อกี้หลวงปู่ท่านสอนเรื่องความสะอาดสงบ ท่านปรารภเรื่องความสะอาดเรื่องความสงบเรื่องความ รู้จักรักษาตัวเองก็ท่านปรารภให้เรื่องความสงบสะอาดสว่างเนี่ยอาตมาฟังแล้วก็จับใจในคำสอนของหลวงในเมตตาธรรมของหลวงปู่และในที่สุดนี้เวลาก็พอสมควรนะโยมนะก็ขออำนาจแห่งบุญบารมีขออำนาจแห่งคุณงามความดีขออำนาจแห่ง คุณธรรมที่หลวงปู่ท่านพุทธปฏิบัติมาก็จะมาปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมทุกท่านทุกคนนะให้มีแต่ความสุขความเจริญปฏิบัติธรรมรู้ธรรมเห็นธรรม ในการอันสมควรด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้